ลูกสาระแห้งติดไฟคุณผู้ชม ไม่อยู่ของเขาเน่ะ อืมโอ้ยควัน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  ไม่ต้องแย่สิ อืม เป็นยังไง ปกติติดไฟยากมากนะ ติดอยู่ แบบว่าไม่ต้องมีเชื้อ ตุยตุยตุย อืม อืม ดูสิจะไหม้ได้ไหม แย่เข้าไป แย่เข้าไปเรื่อยๆ อืม ทดลองเนาะ อยากเห็นเขาลุกบึ๊บนั่นนะ ไม่ต้องเป่า จุดด้านเดียวนะเนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่มีอะไร เห็นเปล่า ตุยตุยเลยอะคุณผู้ชม อืมแรงขึ้นแรงขึ้น ถูก <laughs> อุ้ย เป็นโพรงอ่ะ อืม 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 <laughs> ไอ ไม่ดีจังเลย เอาหมดแล้วเหรอ อืมอืม ไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมนะดูดิ เขาไหม้ของเขาได้อ่ะ อืม ตุยตุยตุย ลองเป่าช่วยสินะ อ่าเดี๋ยวทดลองเป่าช่วย ดูนะ ติดไหม เออลุกไหม เอาเอาเอาหลุดเลยหลุดเลย อืม ไม่ลุกกับควันตุยตุยอย่างเดียวอะ ไหม้ที่เปลือกอะคุณผู้ชมดูดิ เห็นไหม เปลือกเขาเนี่ย อืมแปลกดีจัง อืม เอ้ย <laughs> ไม่ลุกอ่ะ ไปเขาเรื่อยๆ โอ้ยตายตายแย่ อืมอืม เออแปลกดีจัง อืม อืมเอาใหม่ <laughs> โอ้ย เอ้า ลุกยากแท้โอ้ย อู้แปลกดี อาย เอ้ยอือ <laughs> อือ อือ อ้าว โมโหเนาะ เป็นวินเลยอ่ะ <laughs> โอ้ น้ำหูน้ำตาไหล พอเลิกเลิกเลิกไปกวน เดี๋ยวกลับมาดูว่าเขาจะไหม้ไหม ไม่มีอะไรข้างในโพรงก็ยังเป็น ฮะใบตองก็ยัง ไม่ถูกไฟไหม้โอ้ ตายอะไรของเขาแบบนี้ เดี๋ยวกลับมาดู หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ไหม้เกือบจะหมดแล้วคุณผู้ชมไหม้เองแล้วเนี่ยนั่นนะ ไม่ต้องมีอะไรเป็นเชื้อให้เขาอะ แปลกดีจังเลยลูกสาระแห้ง เป็นเชื้อไฟได้อย่างดีเลย ตามสโลแกนที่ว่าสิ่งไหนแปลกถ้าช่องจอยจ้อยพุงกลมๆเห็นคุณผู้ชมก็ต้องเห็นด้วย ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆจะเป็นผู้นำเสนอเอง เพราะความผาสุกความร่มเย็น ความที่จะได้รู้ ในสิ่งที่ควรจะรู้ในคลิปนี้ <laughs> อะไรไม่รู้ในคลิปนี้ ความเข้าใจไม่บ้างไม่มากก็น้อย จงบังเกิดมีแด่คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆสุขภาพดีทั่วหน้าทุกๆท่านพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย หรือ subscribe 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 อะไรเลย ดูนะใกล้จะหมดแล้วนะ